ตรงนี้
เอาเลยครับมาถามด้วยกันนะครับว่ารวมตัวเลยครับโปรเจกต์นี้เพราะว่าน้องๆนี่คือต้องมามาจากบ้านเดียวกันหมดถูกไหมครับแต่ว่าทำไมถึงคัดมาแค่สี่คนเนี่ยครับ
ใช่ครับ คือเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้คือทางบริษัทเนี่ยตั้งเป็นโปรเจกต์ขึ้นครับว่าต้องการนำหนุ่มสี่คนเนี่ยมารวมตัวกันและร้องเพลงแนวประสานเสียง
ครับ ครับ
ครับจึงจัด screen test ขึ้นครับเอาหนุ่มๆเนี่ยของว่าใน
อ่า
เอฟ เนี่ยมาคัดดูว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ยังไงแล้วก็มีเสียงที่เป็นยังไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่รุ่นห้าอย่างเดียวครับยังมีรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ด้วยใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว ถูก
อ๋อ
ที่มา screen test กัน
แต่จริงๆคือผ่านเข้ารอบก็คือฟลุ๊ปออกมาเป็นรุ่นห้ารุ่นเดียวกันหมด
ใช่ครับ รวมตัวเป็นสี่คนนี้นะ
จ้ะ
ก็คือที่ screen test ก็คือสี่คนนี้หน้าตาดีที่สุดว่างั้นถูกป่ะ
ก็ไม่ใช่
ถูกป่ะถูกป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้า ก็คือที่ได้มานี่คือเขาดูจากภาพรวมนะครับว่า
ภาพรวม
ความเหมาะสม
พวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ดูที่ตัวเสียงด้วยแหละ
เออผมคิด
แล้วก็ดูจากความสนิทสนมหลายๆ
ใช่ครับ
ใช่ผมคิดว่าเป็นเพราะวัย
อย่าง
ครับ
เนี่ยวัยที่แบบเท่ากันเลยเลยคุยกันได้อยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเออเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะเวลาเราฝึกซ้อมอะไรเงี้ยอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยพูด
ครับ ครับ
สนิทกันอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วเลยต้องใส่สูทดำๆหล่อๆเท่ๆกันมาอย่างนี้เลย
คือที่ที่มาของ costume ของเราที่เป็นสไตล์นี้เนี่ยก็คือมาจากความคิดว่าเราเนี่ยจะร้องเพลงแนว
อืม
soul ซึ่งแต่
อืม
ใช่ครับ
ว่าเราเนี่ยวัยรุ่นเราอยากที่จะทำให้ดูสมัยใหม่และ
ครับ
เท่แบบ soul
อ่าฮะ
ในขณะเดียวกันแล้วในขณะเดียวกันเราก็มีเขาเรียกว่าวง Temptation เนี่ยเป็นเป็นต้นแบบ
อ่า เล่น ใช่เป็น
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่
ของเราใช่
ใช่
ใช่
ครับซึ่งวง Temptation เนี่ยเขาจะแต่งตัวประมาณนี้
ครับ
อ่า
อืม
ประมาณสูท
เขาจะมีผูกหูกระต่ายมี
ใช่
ใช่
ใส่สูทอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็
เงี้ยพวกเราก็มาประยุกต์ให้มันเป็นทันสมัยมากขึ้น
ใช่ประยุกต์
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
ฮะ
ก็มีดีไซน์ขึ้น
มีลงมีลายให้ดูแบบว่าวัยรุ่นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ in trend ครับช่วงนี้โลกร้อน
อ่าฮะ
ใส่ไว้จะได้ตระหนัก
ให้ร้อนเอา
ตระหนักว่าโลกร้อนนะ
อ๋อ
จะได้แบบว่า ไม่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 เปิดไฟทิ้งไว้ไม่ใช้ทรัพยากรเปลือง
ความจริงไม่ได้คิดขนาดนั้น
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับว่า
เยอะไปแล้วเยอะไป
เรื่องของแนวแต่งตัวนี่คือชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
และแนวเพลงบ้างนะครับเป็นแนวไหนและหนุ่มๆเนี่ยมีส่วนร่วมยังไงบ้างกับการการแต่งเพลงการคิดเนื้อทำนองบ้างไหมครับ
ครับ
ครับก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับคืออย่างเพลงงานเพลงในครั้งนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่บอยกฤษณพงศ์ครับ
โอ้โหรุ่นใหญ่
ใช่ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบเป็นมืออันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ครับ
ครับผม
พี่บอยเนี่ยมีการทำงานโดยที่ให้เราเนี่ยเขียนไดอารี่ครับส่งไปที่อีเมลแล้วก็ดูว่าเฮ้ย
และ
ใช่
เด็กแต่ละคนอย่างเงี้ยมีมันมีมุมมองหรือว่ามีทัศนคติยังไงเพราะว่ามันด้วยระยะเวลาที่มันไม่ได้มากพี่บอยก็ยังไม่รู้จักตัวตนของเราทุกคนครับใช่เลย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 รู้จากการที่ส่งอีเมลแล้วก็ดูดูเอา
ครับ แล้วไดอารี่ไดอารี่ที่เราเขียนอะไรไปบ้างเราส่งข้อมูลอะไรไปบ้างให้กับให้กับพี่
นานไหมคะ
อะไร
ฉัน
บอย
ก็ได้อะไรก็ได้เลยครับ
ชอบคนนี้วันนี้ฉันเจอสาวคนนี้อะไร
อ่าถ้าสมมติว่าผมแบบ
ก็ได้
อ่ะอ่ะ
ผมเขียนไปเลยว่าเอ้ยวันนี้ผมออกจากบ้านมากินข้าวนู่นนี่นั่นเขาก็
เออ
อ่า
จะรู้ไงว่าผมเป็นคนยังไง
ชอบกินอะไร
กินเยอะหรือเปล่า
ชอบกินอะไร
อ่าเป็นคนอารมณ์ดีหรือเปล่ารักครอบครัวไหมอบอุ่นไหมอะไรเขา
เออ เออ
อ่านอน
ก็จะ
เออ
นอน
ทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้ครับ
ครับ
เขียนส่งนานไหมครับเขียนส่งนานไหม
เราเรื่อง
แต่ละคนก็ไม่รู้สิเพราะว่า
ก็แล้วแต่
ก็ส่งไปเรื่อยๆครับส่งไปเรื่อย
แล้วแต่คนครับ ส่งมาเรื่อยๆใช่ครับผม
ยังยังว่าที่ส่งอะไรไปบ้าง
อย่างว่าเลยครับก็
วันนี้ได้เด็กที่ อาร์ ซี เอ
พี่ฮะ
ตายตาย
ชัดเจนไหมฮะไม่ใช่ผมอย่างอย่างผมก็ส่งเรื่องความรักครั้งแรกครับตอน
อ๋อเล่ามาเลยเล่ามาเลย
อ่า อ่าตอนปสามฮะ
โอ้โห
เรี มาก
เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างดีเลย
พี่บอย
อันนี้อันนี้
ล่ะ
พี่บอยจะต้องไปแต่งเพลงยังไงล่ะเนี่ย
ป ปสามก็ตอนนั้นขนจักรแร้พี่ยังไม่ขึ้นเลยมีความรักแล้วเหรอครับ
เฮ้ย ก็ผมเล่าว่าแบบว่าตอนนั้นอยู่ป สาม อะไรเงี้ยแอบรักรุ่นพี่บนรถโรงเรียนอะไรอย่าง
ครับ
อ๋
เงี้ย
อ๋อ
พอเล่าไปอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบออกมาเป็น
อ แสดงว่าแสดงว่าเด็กขึ้นรถโรงเรียนใช่ไหม
แสดงว่าแก่แดดฮะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออ นั่นแหละจบไหม
ประมาณนั้น
จบครับ
dead air เลยทีเดียว
ประมาณนั้น
อ๋อก็คือส่ง
นะ
detail ที่เราอยากจะให้เขา
ใช่ ใช่
รู้จักกับเรามากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ตัวตนของเราส่งให้พี่บอยพี่บอยก็ไปจัดแต่งเพลงมาให้ใช่
ใช่
แล้วพี่บอยแต่งให้กี่เพลงคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยครับเอามาเป็นซิงเกิลสักครั้งเนี่ยเพลงแรก
เพลง
อ่
ครับแล้วก็เดี๋ยวกำ
แรก
า
ลังจะมีซิงเกิลต่อๆไป
กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้ครับสำหรับซิงเกิล
อืม
คือคือในเพลงสักครั้งของเราเนี่ยคือพี่ต่อวง
ที่สอง
The Begin เป็นคนแต่งครับผมแต่ว่า
อ่าใช่
ในในฐานะของพี่บอยเนี่ยคือจะเป็นคนที่ดูภาพรวมทั้งหมด
ถูกทีมโปรดิวเซอร์นั่นเอง
เป็นคนดูงานไปดูงานอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับจะแบ่งหน้าที่กันอยู่ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เพลงนี้ต้องถามว่าสุดท้ายเนี่ยเราส่งไดอารี่ไปเยอะขนาดนี้เขาโยงกลับเข้ามาสู่ประสบการณ์จริงๆของชีวิตจริงของใครบ้างเป็นพิเศษหรือเปล่า
เป็นสักครั้งของใครเออ
อ่า
ผมคิดว่าเป็นสักครั้งของทุกคนเนี่ยเพราะว่าด้วยหนึ่งพวกเรายังอายุน้อยกันอยู่ยังไม่คงยังไม่เจอความรักที่แบบเฮ้ยฉันจะแต่งงานแต่งงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม ใช่ เหมือนเหมือนเพลงนี้เป็นเพลงที่มอบให้กับแฟนคลับด้วยครับ
ใช่
อืม
ใช่แบบเป็นเพลงแรกที่แบบเป็นเพลงที่เปิดตัวพวกเราเลยรวมสี่คน
ครับ อืม
ค่ะ
ใช่อย่างนี้ก็เหมือนให้แฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ใช่ครับแล้วก็ด้วยความหมายของเพลงเพลงนี้ครับเป็นเป็นความหมายที่พี่ต๋องเนี่ยคิดว่าน่าคือน่าจะโดนคนหลายๆคน
อ่า
เป็นกลาง
ใช่
มากๆ
ล่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับมีความเป็นกลางก็
อ่า
ครับ
คือทุกคนคงที่จะแบบอยากที่จะตามหารักแท้อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
ครับก็เลยอยากที่ให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้ได้ฟังแล้วเข้าใจฟังแล้วอินอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม แล้วก็
ต้องครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับตอนนี้นะครับเพลงสักครั้งของพวกเรามีโอกาสได้ไปประกอบละครด้วย
โอ
ทางช่อง้สามครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ครับเรื่องจำเลยกามเทพ
จำเลยกามเทพครับ โอ้โหนะฮะ
อืม
ครับผม
นี่เมื่อกี้ก็บอกว่า อยากจะรู้มันโดนจริงมันต้อง sound check จากแฟนคลับนะฮะเป็นไงครับเพลงสักครั้งโดนกันบ้างหรือเปล่าครับฮะ
เออ
ไม่ได้ยินเลยเนี่ยจะ โดนไม่โดนครับ พอได้นะพอได้
ออกแนวขู่บังคับไงไม่รู้
นิดๆฮะเอาละครับก็พูดถึงการถ่ายทำ เอ็ม วี บ้างดีกว่า
อ่าก็บอกมิวสิกเราสวยแบบว่าแนวรักโลกร้อนด้วยใช่ไหมคะเข้าป่า
เข้าป่าเข้าป่า
ใช่ใช่
ยังไงคะอันนี้คิดมาเพราะว่ารักษาโลกร้อนอีกหรือเปล่าคะ
อันนี้อันนี้ด้วยครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
เอ้ย
เราขายของนะก็
ไม่มี ไม่มี
ก็เราไปถ่ายกันที่ไหนนะครับไปถ่ายกันที่
ที่
สวนหลวงรเก้าครับสวนหลวงรเก้า
สวนหลวงรเก้า
อืม
ก็คือสวนหลวงรเก้าในปกติจะเป็นสวนที่มีคนวิ่งกันรอบๆอยู่อะไรเงี้ย่แต่ว่าตรงนี้เราขึ้นไปถ่ายกันตรงที่มันเป็นที่ที่คนไม่สามารถขึ้นไปได้
ใช
ใช่
ลึก
อ้าว
ก็คือทีมงานไปหา
หน่อยลึกหน่อย
location ที่แบบว่า
เราแอบเข้าไปล่ะไม่ได้ขอเขา
อ่า
ใช่
ด้วย
อ่า
ขออนุญาตครับ
คือคือถ้าเกิดเขาเดินมาเจอนี่ก็คือเราก็โดน
ก็โดนจับเลยเออ
กลับมา ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่คือแบบวันนั้นเรียกได้ว่าแบบทรหดน่าดูนะเพราะว่าฝนเนี่ยฟ้าฝนไม่
ใช่
ครับ
เป็นใจฝนกำลังจะตก
คือ เหมือน เหมือนทำงานแข่งกับเวลาด้วยครับเพราะว่าที่เราถ่ายเนี่ยคือถ่ายกันวันเดียวแล้วก็คือตอนเช้าเนี่ยเหมือนฝนมันจะทำท่าจะตกแล้วก็คือเราถ่ายถ่ายทำแบบ
ยังไงครับ อ้าว
เอ็ม วี เนี่ยคือต้องใช้แสงธรรมชาติครับ
อ่าจะได้สวย
แล้วก็ ตื่นเต้นกันมากเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็
จะมืดแล้วจะมืดแล้วฝนก็จะตก
ก็ทันเวลา
ไปได้ด้วยดี
ได้ด้วยดีครับผม
ก็ยังทันอยู่
ทันเวลาพอดี
เรียบร้อย
อ่า
ครับ
งั้นแอบคิดไว้ยังคะว่าซิงเกิลที่สองนี่จะไปถ่ายแบบทะเลทราย
โอ้
อ๋อ
น้ำ
ทะเลทรายเลยทีเดียว
ยัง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 
คงไปถ่ายกันในน้ำดีกว่า
โอ้โห
อยากเห็นไหมคะหนุ่มๆลองน้ำ
ดำน้ำ
แต่ใส่แบบชุดแบบปิดถึงคอ
แหมหนุ่มๆลงน้ำคุณแม่คิดดังเขาเพื่อนเลยนะ
อ่ะงั้นเข้าสู่คำถามต่อไปเลยดีกว่านะคะ แล้วคิดว่าพอปล่อยออกมาแล้วในกระแสตอบรับของเราเป็นไงบ้าง
โอ้กระแสตอบรับถ้าพูดถึงก็คือในตอนนี้คือเหมือนตอนนี้เราเป็นศิลปินหน้าใหม่เนาะของในค่าย True Fantasia เนี่ยแต่ว่าพอเพลงปล่อยออกไปเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าคือได้เครดิตของพี่บอยโกสิยพงษ์มาด้วย ทุกคนก็เลยเหมือนแบบให้ความสนใจว่าเฮ้ยพี่บอยโกสิยพงษ์มาร่วมทำงานกับพวกเราอะไรเงี้ยแล้วพวกเราร้องเป็นยังไงร้องถึงไหมอะไรเงี้ยพอฟังปุ๊บคนก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเพลงมันเพราะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะค่อยๆแบบว่าปากต่อปากครับก็จะค่อยๆส่งฟังกันต่อๆไปเรื่อยๆแล้วก็ในเมื่อพอคนฟังกันไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะยิงซิงเกิลสองออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกัน
ใช่ครับผมก็กระแสตอบรับถือว่าดีนะครับคือหลายเราได้ยินมา
ใช่ครับ
ก็หลายคนแบบว่าที่คือพอหลุดจากแฟนคลับเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยเนี่ยเราเพลงของเด็ก เอ เอฟ คือแบบเขาจะเริ่มแบบสนใจเรามากขึ้น
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วฮะ ถ้าเกิดชอบเพลงครับ ก็อย่าชอบอย่างเดียวครับ ฟังแล้วก็ช่วย
ขายของตลอดเวลา
ช่วยกันของเข้าไปตามคลื่นวิทยุหรือว่า
เขา
ช่วยกันโหวต
กรมประชาสัมพันธ์ ไอ้คนนี้
นายนายนายทำดีทำต่อไป
โอเคครับผมไม่
เป็นลูกศิษย์บ้าน เอ เอฟ แล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือน baby ของพี่บอยไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ